ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ
ถ้วยรางวัลและก็ธงสีนะครับ ให้นำมาคืนที่กองอำนวยการเลยลูกวางไว้ด้านหน้าตรงเต็นท์ตรงนี้เลยนะครับ ช่วยนะครับ พี่มัธยมครับขอแรงเอาเต็นท์ด้านหลังสแตนตัวเองลงหน่อยนะลูกสแตนอย่าเพิ่งรื้อก็ได้ครับ ประกาศครับมีมีสเตลนะครับหนึ่งคู่ครับ ของใครครับ มีสตาร์ทหนึ่งคู่ครับ ครับผมขอขอบคุณเครื่องเสียงนะครับที่ดังถึงดังที่สุดจากพี่เนยนะครับบ้านโคกชาติครับผม ที่ได้ช่วยเหลือโรงเรียนนะครับตลอดสามวันที่ผ่านมานะครับ อ่าราคาย่อมเยานะครับสามารถติดต่อได้ครับพี่เนยบ้านโคกชาตินะครับสำหรับเครื่องเสียงในวันนี้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ดูแลความปลอดภัยของน้องๆนักเรียนตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพี่สุเทพนะครับแล้วก็คุณพี่ตำรวจท่านอื่นๆนะครับต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยครับต้องขอขอบ พระคุณในความกรุณาของท่านผู้ปกครองนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่พัฒนาทุกท่าน ที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับดูแลช่วยเหลือนะครับรวมถึงบริจาคขนมให้ลูกๆได้อิ่มอร่อยในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากการดำเนินการในครั้งนี้นะครับมีข้อขัดข้องประการใดนะครับทั้งหมดนะครับเราจะไม่ทิ้งขยะไว้ในบริเวณโรงเรียนนะครับ